2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ และเหยียบกระเด็นจังหวะที่1เอาใหม่นะนับ5 7 8แล้วเริ่มนะ5 6 7 8ตึงตึงเตาะตึง ตึงใช่ ตึง ตึงโอเค แล้ว snare เป็นจังหวะที่2กับ4ไปเป็นตึกเตาะ ตึก แบบนี้ ตึกเตาะ3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1และ2มันยากต้องแยกประสาทให้เป็นอ่ะ
อันนี้ F sharp minor ตอนนี้ F sharp minor on ไม่ได้ อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ C แบบนี้ เอานิ้วกลางนิ้วกลางอยู่นี่ แล้วก็นิ้วนางอยู่นี่ อย่างเงี้ย G เนี่ยมาฝืนลองเปลี่ยนอันนี้เป็นนี้ก่อนเรื่อยๆ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็มีพวกอะไรนะ อันนี้ก็ได้แล้วนี่ ได้อะไรเนี่ย ได้ยัง อีกแล้วเหรอ มะม่วงอีกแล้วเหรอ อันนี้ได้ยังอันนี้ได้ยัง ลองเล่นในบ้าน 2 4 go ไป A A อันนี้ขึ้นมาเอาขึ้นมาช่องหนึ่ง ว่าเลย ได้ D นิ้วนางอยู่นี่ นิ้วก้อย ปา แล้วก็เป็น A D ตรง E เนี่ย อันนี้ถ้าอย่างนี้นิ้วกลางอยู่นี่ นิ้วกลางอยู่นี่ นิ้วชี้ นิ้วนางนิ้วก้อยอันนี้เขาเรียก E9 มันเป็นตัวส่งแบบแทบทุกเพลงเลย ไม่มีสาย6เวลาเล่นก็มีแค่นี้ ไม่มีสายหนึ่งด้วยเอาแค่4สาย เวลาอุดอ่ะใช้ตรงนี้อุดเอา นิ้วก้อยเราจะมีตรงนี้ใช้ตรงนี้อุดข้างล่างไว้ เสียงดังแกะๆไม่ต้องทับไม่ต้องทับโอเคสาย6ก็ ใช้เนี่ยปลายนิ้วเนี่ย สมมติว่า เนี่ย จะออกก็จะเป็นแบบ ลองดูมา one two three ไป A ก่อน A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  ขึ้นมา ไปดิ นั่นแหละ D
หนึ่ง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 สองสาม
ไป ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ มันจะเป็นแบบ เหมือนเวลาเล่นเพลงหนึ่งใช่ไหม มันก็เป็นตัวตรงอะ เออ ยากเนี่ย แต่มันคือคอร์ด E นะ ไอแฮปเป็นอะไรไม่รู้เว้ยไอแฮป ดีแล้วเหรอ
แม็กมา
หลักลองไหม
Two one two two
มันง่ายๆเลยนะวิธีเล่นง่ายๆนะนี่ใช่ไหม
two one
สมมติเราเล่นคอร์ด G อย่างเงี้ยเราก็จับ over chord
two two one one
อันนี้เขาเรียก over chord C
yeah
C E
ขาไม่ได้ แล้วมันหวีไม่ได้ด้วย มันหวีไม่ไปอ่ะมันรอยเซ็ตเมื่อวานนี่ไง
โอเคอ่ะได้ ตึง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  แล้วก็ A แล้วก็ G นั่นแหละ
อะไรนะ
ไม่มีเพลง
เพลงเจ้าครับ
พี่สาวครับ
ฮะอ๋อพี่สาวครับ พี่สาวครับ ตอนนี้ เลยไหมครับ สาวคำ
ได้มาได้ก็บอกมา ลา
พี่โบเปิดไงอ่ะ
ลา
นางเอกคำซีดอ่ะ
มา ก็เพลง อะไรเพลงที่ฉันไม่ได้แต่งอ่ะ มันเริ่มยังไงอะ
ยังไม่ได้สระผมเลยตั้งแต่เมื่อคืนมันสระไม่ได้แล้วมันแข็ง
ได้
ร้องไงอะ ร้องเริ่มยังไงอะ
เดินมาหาทำหน้า
เธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้ เธอบอกว่าเขาดีเกินไปสำหรับเธอ อ่ะเล่นเลยเล่นเลย อย่าลืมเนื้อนะอย่าลืมเนื้อ
เฮ้ยทำเพลงกันดีกว่า ทำแสงสุดท้ายเปล่า ทำแสงสุดท้ายเปล่า แสงสุดท้าย โอเค
แล้วอมทำมาพูดล่ะ เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้าเธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้เธอบอกว่าเขาดีเกินไปสำหรับเธอ
ขอบมีแค่นี้เอ ไม่ใช่คนละเพลง
มา
เอายัง
ได้มาเดินหน้าพี่ในใจ เก่าทางที่โรยเอาไว้ด้วยความน้ำถูกแล้วคงทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตเริ่มต้นด้วยคำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงที่เราเท่านั้นไม่หวั่นไหว แต่ถือดี โอ้คนยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าว ยังคงมีรักแท้แม้จะแสงนำไปที่โลกเธอ วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดินอย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมันแก้มือทุกความผิดพลั้งเป็นในคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตจะไม่ยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวความ จะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้า นั้นไม่มีดาวที่โลก เธอก็เคยในความฝันนั้นเพราะเป็นเพื่อนตายแสงในทางนี้ที่ฉันยังมีจุดหมายตอนนั้นที่ไปท้องฟ้ามีแสงนำไป จะไปจนถึง แสงสุดท้าย
ไป one two one two three four
ท้องฟ้าแสนจะกว้างใหญ่
ก่อนล่ะเหนียวเปล่า
นี่คือของโปรดที่สุดตลอดชีวิต
ไม่อยู่ใครจะอยู่ก็อยู่ตื่นลากลับคืนมา เฮ้ยอะไรแล้วก็จ่านใจเย็นๆดิโอ้โห
ไม่รู้อ่ะกินข้าวเหนียวมะม่วงก่อนอย่างแรก
พี่ โอ๊ยหนูกินหมดเลยนะ
กินข้าวเหนียวมะม่วงก่อนอย่างแรก
เข้าทางโจรเลยคราวนี้ อะไร
พี่เป็นโจรเหรอ
อะไรนะ
พี่เป็นโจร